สวัสดีค่ะ พ้อกับสวนทิวหนองหวายคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เช้าๆ ก็มาถ่ายบรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะ มื้อวานนี้หว่างค่าแลงน่ะฝนตก สวนของเฮาก็ชุ่มฉ่ำ โอ้ มื้อคืนน้ำเทวดาแฮงคักอยู่ดอกค่ะ ไคแน่อยู่ ปูปลานาน้ำต้นหมอกต้นไม้ก็สิดีใจอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่านางได้น้ำเทวดาหดลงมา ก็คือจั่งว่าล่ะเนาะค่ะเนาะ น้ำอะไรก็ไม่สู้น้ำอมฤตน้ำเทวดา เดี๋ยวแม่บ้านก็สิพาย่างไปเบิ่งพุ้นละค่ะ ว่าพืชพันธุ์ที่เฮาปลูกไว้ถืกฝนแล้วมันงามบ่น้อนี่ปะค่ะ นี่ค่ะ หม่องนี้สิเป็นคลองหลังบ้านของแม่บ้านเนาะ ปลาขาวคือสิพากันดีใจ พุ้นน่ะโผล่หัวบุ๊บบับบุ๊บบับอยู่นะคะ ถืกน้ำฝนเพิ่นก็ดีใจซะแล้ว เนี่ยค่ะ เห็นปากปลาบ่คะนะ ปากปลาบุ๊บบับบุ๊บบับอยู่นะคะ คลองหลังบ้านหม่องนี้แม่บ้านก็ปล่อยปลาขาวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ คลองหลังบ้าน ปลาก็สิมีความสุขเนาะ ขึ้นหัวบุ๊บบับบุ๊บบับอยู่นะคะ มันคือบ่ตื่นแม่บ้านบุ ส่วนหม่องนี้กะบักถั่วเนาะค่ะเนาะ นางถืกน้ำฝนน่ะกะ โอ้ มีแฮงใจของนางอยู่ล่ะนี่ กำลังต่อยอด จักหน่อยก็ได้ว่าตำบักถั่ว นี่ล่ะค่ะ โอ้ย น้ำตกหม่องใดกะ มีความสุขเย็นชื่นใจหม่องหั้นเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ ถ่ายบรรยากาศเช้าๆ หลังฝนตกให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เน่งลุ้น ลุ้นคักลุ้นแน่ ย้านฝนบ่ตกค่ะ มันฮ้อนอัศจรรย์อีหลีเด้ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ หน้าขาวๆ แม่บ้านนี่ดำเอิด <laughs> ส่วนมุมหม่องนี้ก็จะเป็นป่าบักข้าวโพดเนาะ ที่แม่บ้านปลูกไว้ หว่างใดๆ เนี่ยค่ะ 2-3 มื้อที่แล้ว ที่พาพ่อแม่พี่น้องปลูกเนาะ กำลังป่งขึ้นมาแล้วเด้ค่ะ หยอดหลุมละ 3 เม็ด แต่ถ้ามันเกิดจั่งใดก็สิถอนให้เหลือแค่สองต้นล่ะค่ะ แม่บ้านก็ฮองหลุมด้วยฝุ่นขี้งัวคือเก่า แล้วว่าหม่องนี้มันสิเป็นหม่องฉ่ำๆน้ำจักหน่อย คิดว่าบ่ตายดอกเนาะค่ะ สิได้กินอยู่ดอก <laughs> ได้กินอยู่ นี่ล่ะค่ะ น้ำก็มาขังจักหน่อยหนึ่ง ต่อไปมีน้ำทุกหม่องทุกหม่อนก็สิ ทุกบ่องทุกบ่อนเนาะ ก็สิพอเบิ่งอยู่ ต้นบักหุ่งของเราแถวนี้ก็กำลังงามเนาะค่ะ ของเฮานะคะ ก็สิปรับปรุงไปเรื่อยๆ ในสวนทิวหนองหวาย การดูแลอิหยังก็บ่มากมายเนาะค่ะเนาะ สวนทิวหนองหวายก็เน้นฝุ่นขี้งัว แล้วก็ดึงหญ้าให้นางจักหน่อย ถ้ามีหญ้าเข้ามาเลาะต้นหมอกต้นไม้ที่เฮาปลูกไว้ วัชพืชล่ะเนาะค่ะ ปีหน้าฟ้าใหม่เข้าแล้ว แม่บ้านก็สิเอาเฟียงมาปกคือเก่า ปกไปเรื่อยๆ ให้มันเป็นฝุ่น ให้มันเป็นปุ๋ยต่อไปเนาะ มาค่ะ มาสูดอากาศบริสุทธิ์โอโซนนำกัน ฝนตกใหม่ๆ นี่ล่ะค่ะ ตกแฮงเติบอยู่เด้ค่ะนี่ มื้อคืนนี่ จากหม่องนี้นี่แห้งแล้วเด้ แห้งๆแล้ว แม่บ้านเตรียมว่าสิซื้อปูนขาวมาโรยนางแล้ว น้ำโหงบ่ค่ะ ถือว่าตกแฮงอยู่ สำหรับคนเฮ็ดสวนเฮ็ดเกษตรก็ดีใจเนาะ ฝนตกมาใส่ต้นหมอกต้นไม้ของเจ้าของ เพราะว่าเฮาตากหดมันกะธรรมดาล่ะค่ะ มันก็บ่คือน้ำฝน สวนป่าบักแตงโมของเฮา หน่วยอุปุอิปิ หน่วยบ่ใหญ่ดอก หน่วยบ่ใหญ่ดอกค่ะ แต่ว่าก็สิพอได้กิน โอ้ ถืกฝนนางก็งามอยู่เด้ค่ะนี่ มื้อนี้แม่บ้านก็ถ่ายบรรยากาศหลังฝนตกฝนลงเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งว่าในสวนที่ปลูกไว้ พืชผักของเฮาที่ปลูกไว้เป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ หม่องนี้ก็พ่อบ้านลาวก็เอาขี้งัวมาปกคือว่าล่ะค่ะ ต่อไปก็สิเอาไว้ให้มันปรับปรุงดิน เพราะว่าแต่กี้แต่ก่อนก็มีแต่หญ้า หญ้าหวายนะคะ เฮาก็สิค่อยๆปรับปรุงไป ปลูกต้นหมอกต้นไม้ของเฮา เห็นหน่วยบักแตงโมบ่คะนั่น <laughs> หน่วยบ่ใหญ่ดอก แต่ว่ากะดกดีอยู่เนาะค่ะเนาะ แตงโม ตรงนี้ก็แตงโมเนี่ยค่ะ ถ้ามารอลุ้นกันว่ามันสิหน่วยใหญ่ขนาดไหนเนาะค่ะนะหลายหน่วยอยู่เห็นหลายหน่วยคักอยู่แล้วค่ะ ตรงนี้ก็แตงโม มาเด้อค่ะเด้อมากินหมักแตงโมนำกันเด้อ ส่วนหม่องนี้กับปลาข้าวโพดเฮาวังหันมันกะบ่ค่อยมีน้ำปานใดเนาะค่ะเนาะ เงาะก็บ่ค่อยมีน้ำปานใด ถือว่าเป็นการปลูกดูแลบำรุงดินปรับดินไปในตัวละค่ะ อันนี้ก็ไส้ไก่แอลใหญ่นี่นะคะ เสียงนกเสียงกายามมื้อเช้า ค่ะจังใดคลิปนี้แม่บ้านก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กด Subscribe ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจังใดก็สิมาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ วิธีแนวเกษตรอยู่แบบพอเพียงในสวนทิวหนองหวายของเฮานี่ล่ะค่ะ ปลูกเพื่อกิน เหลือก็ขายนี่ค่ะ พอเฮาค่อยๆเฮ็ดไป เพิ่งสิเริ่มต้น อาจสิบ่ทันได้ครบวงจรปานใดเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่กดติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ กดติดตามให้นำ